ประสบการณ์เหรียญกายทิพย์ หลวงปู่ดุลอตุโล วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ เมื่อราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่อำเภอบางปะกง ช่วงนั้นผมอายุ ยี่สิบห้า ปี กำลังติดเพื่อน หลังเลิกงานมักชวนกันไปดื่มเหล้า ตอนนั้นจำได้ว่าผมเพิ่งจะดาวน์รถเครื่อง Honda รุ่น เอ็น เอส อาร์ อาศัยขับวินรับจ้างช่วงเย็น และวันหยุด บวกกับเงินเดือนประจำก็พออยู่ได้สบาย ช่วงนั้นผมยังไม่มีความสนใจในเรื่องของพระเรื่องของเจ้าเท่าไหร่ ใช้ชีวิตแบบสนุกสนานไปเรื่อยๆ แต่ผมก็มีเหรียญติดตัวเวลาไปไหนมาไหนอยู่สองเหรียญ คือหนึ่งเหรียญสองหน้า ด้านหนึ่งเป็นรูปหลวงปู่อิน อีกด้านหนึ่งเป็นรูปหลวงปู่ดาว ของวัดเวฬุวัน บ้านตะไก้ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ อีกเหรียญคือรุ่นกายทิพย์ของหลวงปู่ดุลอตุโล วัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ วันก่อนเกิดเหตุ พอผมเลิกงานตอนเย็น ก็วิ่งวินรับจ้างตามปกติ ผมวิ่งประจำอยู่หน้าวัดบางวัว ปกติผมจะกลับเข้าห้องตอนประมาณสามทุ่มครึ่งทุกคืน วันนั้นไม่รู้เป็นอะไร ผมวิ่งส่งผู้โดยสารราวสี่ห้าเที่ยว สุดท้ายไปส่งคนที่ท้ายซอย ขากลับผมตีรถเปล่ากลับตามสัญชาตญาณของคนขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ต้องมองคนทั้งสองข้าง เพื่อมีคนโดยสาร พอดีวิ่งผ่านหน้าร้านขายของชำ ซึ่งตอนนั้นมีคนนั่งอยู่หน้าร้านประมาณ ห้าหก คน ผมก็มองเข้าไป แล้วขับรถผ่านโดยไม่ได้คิดอะไร พอกลับออกมาถึงปากซอย สักพักหนึ่ง เหมือนมีอะไรมาดลใจ ทำให้ผมต้องรีบกลับห้องพัก ตั้งแต่ยังไม่ถึงหนึ่งทุ่ม คือหลังจากเหตุการณ์นั้น มีเพื่อนที่วินมาเล่าให้ผมฟังว่า วันนั้นพอผมกลับห้องไม่ถึงสิบนาที ก็มีกลุ่มผู้ชายห้าหกคน ซึ่งก็คือกลุ่มที่นั่งกินเหล้าอยู่หน้าร้าน ที่ผมขับรถผ่านนั่นแหละครับ ถือมีดคนละเล่ม มาที่วินมอเตอร์ไซค์ แล้วถามหาคนขับวิน ที่ใส่เสื้อหมายเลขห้าสิบสาม เสื้อวินของผมเบอร์ห้าสิบสาม เพื่อนที่วินเลยตอบว่าผมกลับห้องแล้ว เขาก็มาถามอีกว่า ห้องมันอยู่ที่ไหนวะ จะไปสั่งสอนให้มันรู้ซะบ้าง ว่าใครเป็นใคร เรื่องของเรื่องก็คือว่า คนกลุ่มนี้ หาว่าผมขับรถผ่านแล้วมองหน้า เลยไม่พอใจ คือเขาเป็นคนในพื้นที่ ก็มักจะแสดงอำนาจต่อคนต่างจังหวัดเป็นประจำ ช่วงนั้นมีคนต่างถิ่นโดนเล่นงานด้วย ข้อหาหมั่นไส้เป็นประจำ ผมจำได้ว่ามีน้องคนหนึ่งเป็นชาวอุดร จำได้ว่าชื่อบี้ เรียนอยู่ชั้นม หก พอตอนปิดเทอมก็มาหางานทำ แล้วพักอยู่กับญาติแถวนั้น คืนนั้นที่วัดบางบัวมีงาน บี้ก็ไปเที่ยวงานที่วัดกับเพื่อน ราวห้าทุ่มกว่างานใกล้เลิก ก็เลยเดินกลับมากับเพื่อนสองคน พอเดินผ่านเขตวัด ก็มีกลุ่มชายรุ่นใหญ่กลุ่มหนึ่ง ราวหกเจ็ดคน ไล่ตีโดยไม่มีสาเหตุ เพื่อนของบี้ วิ่งกลับเข้าไปในงานก็เลยรอดตัวไป ส่วนบี้พยายามที่จะวิ่งกลับมาที่หอพัก ซึ่งก็เป็นหอพักเดียวกันกับที่ผมเช่าอยู่นี่แหละ บี้วิ่งมาถึงหน้าหอพักก็โดนพวกนั้นรุมตีและลากตัวออกไปรุมตีที่ถนนด้านนอก ตอนนั้นผมกับเพื่อนที่ห้องยังไม่ได้นอน พอได้ยินเสียงเอะอะก็วิ่งลงมาดู วัยรุ่นกลุ่มนั้น พอเห็นผมกับเพื่อนวิ่งลงมา พวกมันก็วิ่งหนีไปหมด ผมกับเพื่อนก็เลยพาบี้ไปส่งโรงพยาบาล บี้นอนอยู่โรงพยาบาลได้สามวัน พ่อของบี้ก็ตามมาจากอุดร ก็เลยตัดสินใจให้หมอถอดออกซิเจน เพราะสมองไม่สั่งงาน มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับ ทีนี้วนกลับมาที่เรื่องผม พอเช้ารุ่งขึ้น ผมก็ไปทำงานตามปกติ แต่พอราวเก้าโมง ก็มีเพื่อนชื่อรัน เป็นชาวชัยภูมิ มาหาที่หน้าโรงงาน บอกจะให้พาผมไปทำธุระแถวบางพลีใหญ่ ผมไม่รู้จะขัดยังไง ทำงานอยู่แท้ๆ ก็จำต้องลางาน แต่เหมือนมีอะไรดลใจอีก คือถ้ามาทำงาน ผมจะไม่ห้อยพระ ถ้าขับรถไปไหนไกลๆ จึงจะห้อย แล้วเลยบอกเพื่อนไปว่า ขอกลับไปเอาพระที่ห้องก่อน พอมาถึงหอพัก ก็เห็นเพื่อนกำลังกินเหล้ากันอยู่ ก็นั่งกินกันจนถึงเที่ยง ผมเลยถือโอกาสชวนกันไปหลายๆคน ตกลงก็ไปกันหกคน รถเครื่องสามคัน ผมไปกับจอน รันไปกับจอ ไก่ไปกับเปีย พอขับรถมาถึงปั๊มเอสโซ หน้านิคมเวลโก ผมแวะเติมน้ำมัน ส่วนอีกสองคันวิ่งไปก่อน พอเติมน้ำมันเสร็จ ผมก็รีบขับออกมาตามเพื่อนให้ทัน พอจะเข้าถนนใหญ่ รถผมแฉลบล้มไปทีหนึ่ง ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะวันนั้นฝนตกพรำๆ และแถวนั้นก็กำลังทำถนนใหม่ ทำให้บางช่วงถนนขรุขระและลื่น พอมาถึงที่เกิดเหตุ ข้างหน้าเป็นสะพาน ด้านขวาเป็นรถเก๋ง ส่วนด้านซ้ายเป็นรถบรรทุกขนตู้คอนเทนเนอร์ ด้วยความรีบที่จะตามเพื่อนให้ทัน ผมตัดสินใจแทรกเข้าตรงกลาง เปลี่ยนเกียร์บิดคันเร่ง เพื่อที่จะแซงให้ได้ พอมาถึงช่วงประตูด้านหลังของรถเก๋ง และอยู่ช่วงกึ่งกลางของรถบรรทุก ปรากฏว่ารถบรรทุกกลับเบียดเข้ามา เพราะข้างหน้าเป็นสะพาน ทำให้แฮนด์ด้านขวาของรถผมไปกระแทกกับประตูรถเก๋ง แล้วรถผมก็เสียหลักล้มมาทางด้านซ้าย คือด้านรถบรรทุก แวบหนึ่งในความรู้สึกที่ผมจำได้ คือผมได้มองเห็นพื้นถนนที่อยู่แค่ปลายจมูก ผมเลยหลับตา พอลืมตาอีกที ก็มองเห็นใต้ท้องรถ ที่กำลังวิ่งอยู่ ตอนนั้นผมตกใจกลัวมากทำอะไรไม่ถูก รู้เพียงแต่ว่าตัวเองไถลตามแรงเหวี่ยง มาอยู่ใต้ท้องรถบรรทุก เลยหลับตาลงอีกครั้ง ตอนนั้นรู้สึกร้อนไปทั่วแผ่นหลัง จนหมดแรงเหวี่ยง ปรากฏว่า ผมไถลมาอยู่อีกฟากของถนน พอตั้งสติได้ก็ลุกขึ้นนั่ง สิ่งแรกที่ผมเห็น คือเหรียญกายทิพย์ของหลวงปู่ดุล หลุดออกจากคอผม วางอยู่บนพื้นถนน ผมเลยหยิบมาถือไว้ในมือ ผมไม่มีบาดแผลอะไรเลย แต่เสื้อที่ผมใส่ไปสองตัวกับขาดลุ่งริ่งทั้งตัว รวมทั้งกางเกงผมด้วย เรียกว่าชุดนั้นต้องเอาทิ้งเลย จอนที่ซ้อนท้ายผม ไม่เป็นอะไรเลยเช่นกัน แต่รถของผมสภาพดูไม่จืดเลย โช้คหักล้อหน้าพับมาอยู่ตรงกลาง คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า ตัวผมพุ่งเข้าไปใต้ท้องรถบรรทุก ส่วนรถผมโดนล้อหลังรถบรรทุกเหยียบเข้าเต็มๆส่วนจอนกระเด็นไปท้ายรถ ทั้งรถบรรทุกและรถเก๋ง ไม่จอดลงมาดูเลย โกยแนบทั้งคู่ ผมต้องซ่อมรถเองหมดไปสองหมื่น วินก็ไม่ได้วิ่ง ค่างวดก็ไม่ได้ส่ง รถก็โดนยึด พอหลังจากเหตุการณ์นั้นประมาณหนึ่งอาทิตย์ ผมไปเที่ยวห้องกับเพื่อนแถวบางพลีใหญ่ ก็ไปกินเหล้ากันทั้งคืน พอตื่นมาตอนสายๆ เพื่อนชวนไปหาปลาแถวชายคลองแถวระแวกนั้น พอผมลุกขึ้นยืน ปรากฏว่าเหรียญกายทิพย์ของหลวงปู่หลุดออกจากคอผมล่วงลงที่พื้นอีก ผมรู้สึกแปลกใจมาก ห่วงก็แน่น ตะขอก็ไม่หลวมอยู่ๆหลุดได้ยังไง ด้วยความรีบ ผมเลยเอาใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ แล้วรีบไปหาปลากับเพื่อน หลังจากนั้น ผมก็ไม่เคยเห็นเหรียญกายทิพย์เหรียญนั้นอีกเลยตราบจนบัดนี้ และสิ่งที่ทำให้ผมรอดจากเหตุการณ์มาได้โดยปลอดภัย ผมเชื่อเหลือเกินว่าเกิดจากบารมีของหลวงปู่ ที่ได้ช่วยผมไว้ ที่หลวงปู่ทำให้เหรียญหายไป ทุกวันนี้ ผมคิดว่า ท่านได้ทำหน้าที่เท่าที่ควรของท่านแล้ว ได้ช่วยให้ผมพ้นเคราะห์ข่าวนั้นก็เลยไป หรืออีกอย่างหนึ่ง ช่วงนั้นผมอาจจะไม่ได้อยู่ในศีลในธรรม สัมมาเลเทเมาเกินไป ปัจจุบันนี้ผมทำงานแถวบางบอน ที่ทำงานของผมมีพี่คนหนึ่งเป็นคนชอบพระเครื่อง และเครื่องรางของขลังมาก เวลาว่างๆ พี่แกจะเอาพระมานั่งส่อง หรือไม่ก็นั่งดูหนังสือดูตำรับตำราอยู่เป็นประจำ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรกับแกมาก จนผ่านไปราวสองปี คือเมื่อช่วงเข้าพรรษาของปีที่แล้ว ผมเองก็รับปากกับพ่อว่าจะหยุดเหล้าช่วงเข้าพรรษา แล้วผมก็ไม่กินจริงๆและพยายามตื่นแต่เช้าเพื่อให้ทันใส่บาตรทุกวัน แล้วอยู่ๆก็มาสนใจเรื่องพระเครื่องขึ้นมาจริงๆจังๆ จนหลายคนแปลกใจ ผมก็อาศัยศึกษากับพี่คนนี้ และค้นหาความรู้ต่างๆในเว็บ และประวัติของพระเกจิต่างๆรวมทั้งหลวงปู่ดูลด้วย และแน่นอนครับ เหรียญที่ผมเสาะหาอันดับแรก ก็คือเหรียญรุ่นกายทิพย์ ที่ออกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนนี้หามาได้สองเหรียญ ถึงจะแลกมาเป็นเงินหลักพัน สำหรับผมถือว่าคุ้มมากครับ และจะหาเพิ่มอีกเรื่อยๆ และถือว่าเป็นความโชคดีของผมอย่างมาก ที่อยู่ๆก็ได้เส้นเกศากับกระดูกที่กลายเป็นพระธาตุของหลวงปู่ ผมได้แบ่งเส้นเกศากับพระธาตุส่วนหนึ่ง เลี่ยมไว้ในเหรียญกายทิพย์ไว้ติดตัวเป็นประจำ ส่วนหนึ่งผมใส่ไว้ในโกศและเลี้ยงไว้ด้วยน้ำมันจันทร์ไว้ที่บูชาพระ และอีกส่วนหนึ่งแบ่งไว้บ้านนอกให้พ่อกับแม่ได้บูชาด้วย ทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของผม และผมยังเชื่ออีกว่า พระภิกษุที่เป็นพระสุปฏิปันโนทุกรูปทุกองค์ทั้งในอดีตปัจจุบัน และอนาคต พระเครื่องรางของขลังต่างๆที่ท่านได้อธิษฐานจิตนั้น ย่อมมีคุณวิเศษ ตามสมควรแก่เหตุการณ์ ต่อผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธา ต่อพระศาสนานี้อย่างแน่นอนครับ ด้วยความเคารพนับถือ ชาญ อรชร เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง